สาวๆทุกคนครับ หลับตา และใช้เวลาพิเศษตรงนี้ฟังเพลงจากหนุ่มโสดคนนี้ และเขาก็พร้อมแล้วครับ ปรบมือ
ขอบคุณมากนะครับ
ว้าว
คุณ มันจะอะไรขนาดนี้
โอ้โห
หล่อก็หล่อน่ารักแล้วก็ยังเล่นดนตรีเป็นอีก
ทุกอย่างดูดีหมดจนกระทั่งเราสองคนเดินมาโอเค
สะดุดขนคะเนาะ
ว้าวแหมบรรยากาศเหมือนในซีนหนังอะไรสักอย่างนะ
เหมือนในซีรีส์เกาหลี
โอเค
นี่เอาพูดจริงนะถ้าตรงนี้นะเป็นสะพานนะแล้วตรงนี้เป็นเลคนะโอ๊ยตายแล้วนี่มันฉากตอนจบหรือเปล่าวะ
โอเคพอจังหวะแกเดินมาเนี่ยมีซาวประกอบ
แล้วพอแกเดินออกมาซาวก็ขึ้นว่า
โอ้โหเอาล่ะสาวๆฮะลองจินตนาการ
คุณจะดีไปไหนอะเนี่ยคุณต้องมีข้อเสียอะไรบ้างสิ
เลิฟกูรูฮะมันจะดีแค่ไหนถ้ามีผู้ชายแบบว่าเล่นเพลงเปียโนละมุนละมุนให้สาวๆฟังนะฮะ
ในชีวิตจริงมันคงจะดีมากแหละครับแต่จะบอกว่าในชีวิตจริงเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เล่นแบบนี้ให้คุณก็ได้
อ่า
อ้าว
นี่มันแค่ในรายการมีดอกไม้โปรยมาจากข้างบนมันอาจจะเป็นแค่ในรายการก็ได้
อ๋อ
คุณอิจฉาเขาปะเนี่ย
วันนี้เลิฟกูรูของเรามาในสไตล์แทงสวนนะแทงสวน มาในสไตล์ขี้อิจฉานะอ่าเพราะนั้นก่อนที่จะตัดสินใจเป็นครั้งสุดท้าย
ครับ
เลิฟกูรูวันนี้คุณพีเคคุณจะทำหน้าที่แทนสาวๆทุกคนโดยการถามสามคำถาม
ว่าไงครับ ได้ กยุน Have you ever cheated on your girlfriend?
Uh, no, actually, no.
เขาไม่เคยนอกใจแฟนอ่ะ
อ่า
คุณอย่าคิดว่าทุกคนเหมือนคุณไปหมดสิคะคุณพีเค
อย่าเอาอดีตมาคุยกันนะคุณกาละแม
บอกเลยว่าเทปนี้เรตติ้งถล่มทลายแน่นอน ด้วยเรื่องบ้าอะไรก็ไม่รู้โอเค
รักกันรักกันนี่ก็รักภูมิใจเขาจะตาย
อ่ะหนึ่งเขาไม่เคยนอกใจแฟนเลยสำหรับหนุ่มโสดคนนี้
เขาไม่เคยนอกใจแฟนเลย
ข้อสอง
ถามต่อเลยเหรอ
โอเค
What was the hardest thing to tell to your girlfriend?
เรื่องที่เขาเคยทำให้แฟนเสียใจที่สุด
อาจจะโกหกก็ได้อะไรก็ตามอะไรก็อะไร
อ่า
มันยากมา
ก็ตามได้ที่โกหกมากที่สุด
ไม่มีนะครับ
นี่
ไม่มีเลย ไม่มีนะครับไม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคุณทำลายเขา
กลับก่อนครับป๋าครับ ก็ได้
อ่ะสุดท้าย
Alright, last question.
Yep.
When was your first kiss?
First kiss.
Yes.
จูบแรกของเขา เมื่อไหร่
First kiss, right?
Yes.
ตอนอายุเท่าไหร่
When I was in high school.
เหรอ
ครับ
โอเค
โอเคโอเค
ภาพเหมือนลุงแก่กำลังกำลังแก่เด็กที่อยู่ข้างบนน่ะ
เรียบร้อยนะฮะสามคำถามจากเลิฟกูรูนะหนุ่มโสดตอบมาแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นสาวๆเอาละ ถึงเวลาที่คุณจะต้องตัดสินใจครั้งสุดท้ายครับชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ใช่ดับไฟ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดับไปยี่สิบเอ็ดคนเหลือเก้าคน
เหมือนเป็นลุงขี้ฉาเด็กเกาหลีอยู่ข้างบนเนี่ย
เฉพาะคนเปิดไฟทั้งเก้าคนอะไรเป็นเหตุผลที่หนุ่มโสดคนนี้เขาต้องเลือกคุณตั้งเม
ค่ะ
ถึงเวลาเขาจะต้องมาไล่ดับไฟจนเหลือคนเดียวแหละครับทำไมเขาต้องเลือกคุณเพราะอะไร
เราจะไม่ทำให้คุณเสียใจเลยค่ะ ถ้าคุณเลือกเรา
อ่าโอเคตอบดีมากลูกอายแล้วครับ
ชอบค่ะ ชอบเสียงเพลงเขาอะค่ะแบบเวลาเล่นอะไรแบบเนี้ยดนตรี
โอเค
อะไรอยู่
โอเคลูกนัดล่ะครับทำไมเขาต้องเลือกคุณล่ะครับ
จริงๆลูกนัทไม่ใช่คนที่แบบชอบ Asian นะคะแต่ว่า
ครับ
รู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าเขาน่าสนใจแล้วก็อยากจะให้โอกาสเขาอะค่ะ
อ่าเอาล่ะทีนี้โพเดียมหน้าเหลือสาวโสดอีกห้าคนนะฮะมิ้นท์ล่ะครับทำไมเขาต้องเลือกคุณล่ะครับ
ก็คือจะบอกว่าความจริงแล้วอ่ะสเปคมิ้นท์อ่ะมิ้นท์อ่ะเป็นคนที่ชอบแบบผู้ชายที่มี sex appeal
ครับ
แต่ คนที่ใช่อ่ะสเปคอ่ะก็ไม่สำคัญแล้วนะ
อ๋อ
เจอเฮ
โอเคไอซ์แลนด์ล่ะครับทำไมเขาต้องเลือกคุณล่ะครับ
เขา perfect ไปหมดทุกอย่างเลยนะคะ
ครับ
ถ้าอยากมีคน support บอกได้นะคะ พร้อม support คุณเสมอค่ะ
โอเค แล้วว่าแฟนครับทำไมเขาต้องเลือกคุณครับ
อยากบอกเลยค่ะว่าของดีประเทศไทยอยู่ที่นี่นะคะ
โอ้ตายอาสาเป็นทีมชาติเลยพิมพ์แล้วครับทำไมเขาต้องเลือกคุณนะฮะ
ไม้เงาะเลยค่ะ
น่ารักกอดอุ่นทางนี้นะคะ
ใบมิ้นทำไมเขาต้องเลือกคุณล่ะครับ
จริงๆแล้วว่าหนูอ่ะติดตามเขาอยู่
เนาะ
ใช่คือเป็น เอฟ ซี เขา
อ่า
เวลาเขาจะเปิดช่องอะค่ะ เขาจะพูดว่าสวัสดีครับ
อ๋อ
ผมกยุนครับ
อ๋อดีครับ
ใช่ เขาจะพูดแบบนี้ค่ะ ซึ่งหนูคิดว่ามันก็มันก็ไม่ดีหรอกถ้าเราจะได้แบบไปเดทกับคนที่เราติดตามแล้วเราก็ชอบเขาอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ เอาละเพราะนั้นตอนนี้นะฮะสาวโสดทั้งเก้าคน
I no no no
หนุ่มโสดจะทำการดับไฟทิ้งเจ็ดคน แล้วเหลือสองคนสุดท้ายโอเคไปเพราะนั้นโชคดีครับไป
ขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับ
อะไรอะไรอะไรกัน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 คะ อะไรลูกนั้น
เราคือเราสนิทกันและนิสัยคล้ายกันมาก
โอเค
แล้วคุณก็ดูคล้ายๆกันแค่เบี่ยงผมไปคนละด้านเท่านั้นเอง เออดีจังเลยอ่ะเออ
โอเคมาทำความรู้จักสองสาวโสดกันมิ้นเป็นนักศึกษานะครับ
Student
ส่วนลูกนัดเนี่ยขายปูไข่ดอง
อันนี้จริงใช่ไหม
จริงๆครับ
จริงค่ะ คือตอนนี้ลุงอัดเพิ่งเรียนจบ แล้วลุงอัดก็ทำหลายอย่างมาก คือเป็นฟรีแลนเซอร์ด้วย เป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้วย แล้วก็ขายปูขายดองเป็นงานอดิเรก เพราะว่าไม่ชอบอยู่นิ่งๆอะค่ะ แบบชอบหาเงิน
ทีนี้เราลองมาดูคำถามของหนุ่มโสดดูนะฮะ Your question.
Yep. Uh, if you guys make some contents with me, what you guys wanna do with me?
โอเค ถ้าเกิดคุณจะทำ content creator ร่วมกับเขา คุณอยากจะทำคอนเทนต์อะไรกับเขาครับ เพราะว่าเขาเป็น content creator เขาลองถามถ้าเกิดคุณจะทำคอนเทนต์กับเขา ใน Facebook ใน YouTube คุณอยากจะทำอะไร มิ้นท์ก็จะได้ตอบก่อน
Lucky for me, I have a lifestyle like you. I have to go to, I like to go to rooftop and I like the jazz music and I like to go to bar and Friday night, something like that. So if about the content, I wanna do this content with you. It will be amazing for me.
เล่าง่ายๆก็คือเป็นคอนเทนต์ที่เหมือนเป็นไลฟ์สไตล์ที่ทั้งคุณและกับเขาก็เหมือนกันแหละทำคอนเทนต์ที่เป็นไลฟ์สไตล์ที่เราชอบเหมือนกัน
Thank you. Yes.
อืม
โอเคก็คือการไป rooftop
ไปเที่ยวฟังเพลง
ฟังแจ๊สไป hang out ต่างๆอะไรประมาณนี้
ค่ะ
ลูกนัดล่ะครับ
Well, honestly, I don't have a lot of like knowledge about Korean Um, culture, but I think that it will be a good chance for me to get to know you more and to make the content about the Korean culture and like Korean food, the difference between Thai culture and Korean culture. I think it will be good to like educate and make many Thai people know about that.
อืม
อันนี้น่าสนใจก็คือคอนเทนต์ที่ทำให้รู้จักวัฒนธรรมเกาหลีมากขึ้น
นะ เกาหลี
เกาหลีก็รู้จักวัฒนธรรมไทยมากขึ้น
อ่ะ ก็ดีนะ
โอเค
แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันเงี้ย
เอาละเพราะนั้นนะฮะถึงเวลาที่หนุ่มโสดจะตัดสินใจนะครับ ดับไฟหนึ่งคนแล้วพาหนึ่งคนมาเจอกัน Are you ready ครับ
Yep.
โอเค
โอเค
let's go.